โอ้ย เห็ดยังสวย อันนี้ ขอเก็บก่อนนะ โอ้ยไม่รู้จะเอากลับบ้านยังไง ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดนี้ แค่มาเอามาแค่นิดเดียวเนาะ ทางนี้ไม่เคยเข้ามานะ ปีนี้เพิ่งเข้า ดอกใหญ่สวยมาก ดูดิ ตัดขาเห็ดก่อน ดูสิ เยอะมาก อุ๊ยอุ๊ย อันนี้ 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 เห็นไหมนี่ ดอกสวยมากเลย นี่ สุดยอดเลยอ่ะ ขาวอวบๆ หืม ไปไปเลยเธอ โอ้ยเนาะ ตะกร้าอะไรก็ไม่ได้เอามาเลย มัน โอ้ย เยอะมาก นี่เห็นไหมอ่ะ โอ้ย เยอะมาก เยอะจนขนลุก แม่เก็บ ทำความสะอาดด้วยนะ ตัดขา ใหญ่มากเลยนะ อันนี้ เอ้ย อันนี้มันเห็ดไอ้นี่เห็ดแรกของปี มันใหญ่พอดีเลย นี่ มีชุดหนึ่ง เก็บก่อน เก็บพอดีมือเลยอะแบบดอกใหญ่มาก ดอกเล็กถ้าขาใหญ่กุ้งเอานะ ขาเล็กกุ้งเก็บไว้ให้เป็นเชื้อไป อุ้ย เฮ้ย ทาก เฮ้ย ถุงมือก็ไม่ได้เอามา คุณทากคะ คุณทาก ฉันขอนะ อือ ตัว ตัวลื่นจะไม่มีถุงมือก็ไม่ได้เอามา นี่พวงหนึ่งเลย นี่เห็นไหมโอ้ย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 หล่นหมด อึ๊บ โอ้ ดูเขาเกิด อืม เห็นไหมเนี่ย